กระเช้าสีดาหรือชายผ้าสีดา
ไม่ใช่ อ่า
นะครับ ไอ้พวกเนี้ยเป็นพืชอิงอาศัย มันมันไม่ใช่กาฝาก ถ้ากาฝากนี่มันจะเจาะเข้าไปกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้
อ๋อ
ไปไปเกาะปุ๊บแล้วขนาดหน้าแล้งต้นเขาทิ้งใบแล้วมันยังดูดน้ำเขาอยู่ต้นแม่ก็จะตายครับอันนี้เนี่ยคือจะไม่ดูดน้ำของต้นไม้
อ่า อ่า
แต่ขอเกาะแค่ผิวของต้นไม้
อ่า
แล้วก็ใบเขากลางคืนเขาจะดักความชื้นในธรรมชาตินะครับน้ำค้างมันตกมันลงมันกินแค่นี้ลอดมาเรื่อยๆ
อื ม
โอ้มันช่วยความชุ่มชื้นด้วย
อืม
เวลาเราเห็นไอ้พวกพืชตระกูลเฟิร์นเนี่ยมันเย็นมันสบายตานะครับมันอารมณ์มันจะอุณหภูมิมันจะลดลงไปห้าองศาเลยในร่างกายเรารู้สึกเห็นเย็นสบายเนี่ยฮะอ่าพวกแล้วก็ไม้พวกนี้คือไม่ต้องว่ารอดูดอกปีไหน
อ่า อ่า อ่า
เดือนไหน
อ่า
เฟิร์นเขียวคืองามทั้งปี
อ่า
ขอให้แต่ว่าเราทำระบบน้ำเลี้ยงเขาให้ดี
อ่า
ทีนี้เทคนิคใหม่เนี่ยคือเราเราจะทำให้หน้าสัมผัสเนี่ยแปะกับกับอ่า
อ๋อเปลือก
ได้สนิทบางทีเราต้องปรับก่อน
นี่นะเปลือกพวกนี้นะ
ครับอ่าพวกเปลือกพวกนี้ฮะคือเขาเขาต้องอยู่ติดสนิทจริงๆนะฮะติดสนิทจริง
อ่า
ทีนี้เสร็จปุ๊บเราจะใช้เป็นสกรูยาวเนี่ยคือยิงเข้าไปแล้วก็จะมีแผ่นเราจะตัดเป็นแผ่น พี อีนะครับมา
อ๋อ พวกพลาสติกนะที่หุ้ม
พลาสติก มาแปะนิดหน่อยมันจะดูดูไม่ขี้เหร่ติดปุ๊บก็สวยเลย
อ่า อ่า
แล้วก็เดี๋ยวใบใหม่เขาออกมาเขาปิดหมดเลยฮะเขาจะปิดโอบไปที่ต้นไม้
อ๋อจะเป็นในอนาคตมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่
ใหญ่ครับไอไออย่างอย่างสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกพันธุ์อ่าชายผ้าสีดาทางภาคใต้นะครับเขาเรียกสายม่าน
อ๋อ
พันธุ์นี้นี่คือใหญ่เป็นวานะครับแล้วก็คือมันจะออกออกออกไหลออกเป็นหัวข้างไปเรื่อยๆแต่แรกๆเขาเกิดต้นเดียวนะครับอยู่ไปอยู่มาเนี่ยเขาจะเป็นหัวรอบต้นไม้เลยเขาจะวิ่งไปตามแนวลายข้าง
อืม อ่า
ครับรอบต้นเลยครับตัวนี้ถ้าถ้าภาษาบ้านๆอ่ากลางๆเขาก็เรียกว่าอ่าชายผ้าสีดา
อ๋อ ชายผ้าสีดา
ชายผ้าสีดาหมายถึงว่าไอโดยเฉพาะใบชายมันเนี่ยมันจะแตกริ้วเหมือนกับในนางในวรรณคดีนางสีดาอ่าชายผ้าของนางสีดา
อ่า
ถ้ามันตายมันมีอยู่สองอย่างเท่านั้น
อ่า
หนึ่งเนี่ยลดน้ำเกินเขาได้น้ำอิ่มทีเดียวแล้วเขาอยู่ยาวไม่ต้องลดเขาบ่อย
อ๋อ
พอเขาเริ่มเริ่มเหี่ยวลงมาเขาจะเริ่มคายน้ำออกเขาเริ่มแห้งเราเติมน้ำเข้าไปสดขึ้นมาในวันเดียวเลย อ่าเขาจะเติมให้อิ่มแล้วก็พักพักไปเลย
อ๋อ อ่า
อ่าไม่ไม่ต้องเติมบ่อยอันนี้คือเลี้ยงตายกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเลี้ยงตายเพราะน้ำเกิน
อืม
ส่วนที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือหน้าแล้งเนี่ย ขาดสนิทเลยโดยเฉพาะอย่างภาคอีสานเราเติมช่วยเขาบ้างลดช่วยเขาบ้างถ้าปล่อยแล้งขาดไปเลยก็สำหรับภาคอีสานนี่ตายนะครับแต่ถ้าภาคใต้เขาอยู่ได้ภาคตะวันออกเขาอยู่ได้
อ่า ก็ชื้นเนอะ
เขามีความชื้นอากาศช่วย
อืม
ของเรานี่หน้าแล้งเราก็ลดประมาณสักอาทิตย์ละครั้งยังรอดเลยหน้าแล้ง
อืม
หน้าฝนนี่ปล่อยเลยครับปล่อยเลยคอยดูแลน้ำต้องรู้เรื่องนิดนึง
อ่า
อ่านะครับเพราะว่าพวกนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงมาก็โอ๊ยมันไม่รอดเรามันต้องตัวอยู่ในธรรมชาติอันยังไม่เข้าใจการเลี้ยงถ้าเข้าใจเลี้ยงรอดหมดครับ
อ่า